งามสองหมื่นสี่พันบาท วายหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โอ้โห
คำเตือน
กราบเรียนทุกท่านนะครับผมแหมวันนี้เรามากับเกม Mahjong ways สองนะครับผมเส้นทางแห่งมาจองสองนะครับผมนะวันนี้อยู่กับช่องมีการปั่นสล็อตหน้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผมนะวันนี้เราจะมาลองเล่นเกมนี้กันดูนะครับมากับทุนแปดสิบแปดแบบเทอร์โบนะครับผม bet กันที่สี่บาทก่อนนะ <coughs> ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเป็นกำลังใจให้ มีกันกันด้วยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ไปค่อยๆกันแบบเบาๆนะครับผม เห็นมีคนบอกว่าอยากดูแบบทุนน้อยบ้างแล้วก็จัดให้อะนะอื้อหือมาสวยๆห้าสิบแปดบาทอย่างนี้เรียบร้อยครับผมแป๊บเดียวขึ้นร้อยนะครับผมมายังไงต่อเอ่ยมาต่ออีก ศูนย์จุดหกศูนย์ มาต่ออีก เก้า จุดหกศูนย์ นะครับผมจัดว่าใช้ได้อยู่นะครับผม ไหลกันไปเรื่อยๆนะครับผมอีก ศูนย์จุดหกศูนย์ นะครับผม ไปกันยาวๆผมวันนี้มาอีกสองบาท ค่อยๆค่อยๆขยับไปนะครับผมค่อยๆแตะ <laughs> มาสามสิบแปดบาทสี่สิบสตางค์นะครับผมสวยงามเข้ามาหมดสี่สิบสามบาทมาต่ออีก สามจุดสองศูนย์ เรียบร้อยอย่างนี้ scatter เข้าสวยๆพร้อมกับเงินอีก สามสิบสองบาทนะครับผมมาหมุน scatter กันเลยครับผมสิบ free spin นะครับผม ยังไงครับยังไงครับเปิดมาที่ สองจุดสี่ศูนย์ นะครับผมพร้อมวายอย่างเงี้ย combo ต่อที่คูณหกขึ้นคูณหกเรียบร้อย เสียดายวายไม่เข้าต่อนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราไปกันต่อได้นะครับผมแบบเรื่อยๆนะผมมาเรียงเรียง <laughs> เอาหัวฟาดเตียงนะครับผม <laughs> เรียบร้อยเอาขาพาดบ่านะสวยงามครับผมเข้ามาสิบเอ็ดบาทยี่สิบสตางค์ตอนนี้ขึ้นสองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทนะครับผมยังเหลืออีกเจ็ด spin โอ้โหมายี่สิบสามบาทยี่สิบสตางค์นะครับผมเนี่ยตอนนี้ bet แค่สี่บาทนะครับคุณผู้ชมไหลกันเข้ามานะครับผมตอนนี้สองร้อยหกสิบเก้าบาทสี่สิบสตางค์แล้วนะแป๊บเดียวนะครับผมขยับมาขนาดนี้นะเหลืออีกห้า spin นะครับผมบอกเลยว่าเหลือๆนะ สาม spin ยังไงมาละหนึ่งบาทหกสิบสตางค์เข้าวายต่ออีกสิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์นะครับผมขึ้นสามร้อยไหมขึ้นสามร้อยยังไม่ขึ้นเข้ามายี่สิบแปดบาทก็สวยงามใช้ได้นะครับผม ตอนนี้สองร้อยเก้าสิบเจ็ดแล้วนะขึ้นสามร้อยจะได้เปลี่ยน bet กันไปนะเรียบร้อยผมสามร้อยห้าบาทสี่สิบสตางค์ต่ออีกเก้าบาทหกสิบสองโอ้โหสวยงามจริงๆ last spin นะ spin สุดท้ายยังไงเอ่ยเข้ามามันสวยงามครับผมยี่เอ้ยยี่สิบอะไรสองพันมาเนี่ยยี่สิบแปดสิบโอ้โหนี่มันโหเรียกว่ารู้อนาคตเฮ้ยของจริงครับผมแหมเติมแล้วมีพลังโอ้โหหนึ่งร้อยหกสิบสองบาทสี่สิบสตางค์ครับผมจบไป เรียบร้อยนะครับผมเรียบร้อยแล้วเปลี่ยน bet นะครับผมไปที่ยี่สิบบาทนะครับผมแล้วก็ไปเริ่มกันต่อเลยครับผมเปิดมาที่หกบาทนะครับผมค่อยๆตอดมานิดนึงนะครับผม ไป scatter ไม่มาแหมมาสองอันอย่างนี้ให้เสียวเล่นเรียบร้อยนะครับผมโอ้โหบ่นมาครับเสียวเล่นแล้วมันก็มาเลยนะของจริงจริงๆนะครับผมยังคงไหลกันต่อไปนะครับผม ยังไม่หยุดยั้ง เจ็ดละอ้าวผ่านไปสาม spin เรียบร้อยเข้ามายี่สิบสี่บาท combo ต่ออีกสี่บาทครับผมอย่างนี้สวยๆเข้ามายี่สิบแปดบาท ยังไงยังไง ยังนิ่งอยู่ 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 ยังยังยังไม่มามาละเจ็ดวายมาอย่างนี้บอกเลยว่าสวยงามตามท้องเรื่องมาอีกสองร้อยบาทโอ้โหสวยงามจริงๆยังคงไหลกันไปต่อนะครับผม มายี่สิบบาทพร้อมวายอย่างนี้นะครับผม วายเข้ามาห้าร้อยแปดสิบแปดเมื่อกี้ห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสวยงามขึ้นมา พันสองร้อย มาอีกสองร้อยมาอีกร้อยยี่สิบเว้ยอะไรกันครับเนี่ย ไหลเข้ามา หนึ่งพันห้าร้อย บาท super mega win เข้าไปเลยกระโดดข้ามมาที่ สองพัน เลยทีเดียวภายในชั่วครู่นะครับผมโอ้โหของจริงจริงๆวะเฮ้ยเผลอไม่ได้เลยวายมาอย่างนี้อีกแล้วเอาอีกเอาอีกแล้วอีกสองร้อยสิบหกบาทมันเอาอีกแล้วสองร้อยสามสิบหกบาทสวยๆจบไปที่จบไปที่ สองพันสามสิบหก บาทนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม แหมเปลี่ยน bet เองอย่างนี้ bet ที่สองร้อยกันไปเลยครับคุณผู้ชม แบบหนักๆไปเลยนะครับผม ไป scatter มาอีกแล้ว scatter มันมาอีกแล้ว มากันรัวๆเลยนะจังหวะนี้แบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยนะโอ้โห พอดีจ่ายสดมาเลยไม่ได้ผ่อนเอ๊ะอะไรกันครับเนี่ย บ้าบอเล่นไปลืมมาแล้วสองร้อยนะครับผม สองร้อยไม่เข้าต่อนะแหมน่าเสียดายครับต้องตายด้วยพิษงูเฮ้ยอะไรครับเนี่ยยิงเลี่ยราดมาสองร้อยวายอย่างนี้เข้าอย่างแน่นอน หกพันสี่ร้อยแปดสิบ วายต่ออย่างนี้ก็สวยๆอีก สามพันหกสิบ บาทวายมาอีกไหมสวยงามมี สองหมื่นสี่พัน บาทโอ้โหวายต่ออย่างนี้อีก สามพันสี่ร้อย บาทต่ออีกไหมอ่ะไม่ต่อแต่เข้ามา สามหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท super mega win เข้าไป โอ้โหหยุดเขาไม่อยู่จริงๆอะไรก็ฉุดไม่อยู่แล้วครับผมจังหวะนี้บ้าบอไปแล้วบ้าบอไปแล้วบ้าบอฉันคงไม่บ้าพอที่จะรักคนที่บ้าบอมาอีก สามพันสองร้อย อย่างเธอ สามพันสามร้อยยี่สิบบาท สวยงาม ตอนนี้ขึ้น สี่หมื่นสองพัน ครับ สวยงามไหลกันเข้าไป มาต่ออีก หนึ่งร้อยยี่สิบ นี่กะ นี่กะมาเบาๆนะครับเนี่ย โอ้โห ของจริงเข้ามาอีก สองร้อยสี่สิบบาทนะ แหม จากทุน แปดแปด นะครับ ทุน แปดแปด เรียบร้อยเข้ามาอีก แปดสิบ บาทนะครับผม ต่ออีก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ยังไงครับผม ยังไงมา สองพัน ถ้วน โอ้โห เลขสวยๆ ยังคงไหลต่อไป ให้ลอยลงสู่ทะเล เฮ้ย มามุกเพลงอีกแล้ว สามพันสามร้อยหกสิบ บาท สวยงามเข้าไป สามพันสี่ร้อยแปดสิบ จบไปที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะครับผม โห สวยงามจริงๆ อะไรก็ฉุดเขาไม่อยู่แล้วครับผม จังหวะนี้บอกเลย มาก็เปลี่ยน bet ไปเลย bet ที่ หนึ่งพัน ไปเลยเดเอาไปเดหนักๆไปเลยเดโอ้โห ทุน แปดแปด นะครับผมจะไปเสียได้อะไร ไหลเข้ามา พันแปดร้อย มา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มา ห้าร้อย บาท สวยงามเข้ามา หกพันสองร้อย บาทนะครับผม แหมวันนี้เอาใจคนทุนน้อยนะ มาอีก สามพัน นะ มาอีก สองพันเจ็ดร้อย อีกแล้ว เอาไปดิ โอ้โห สุดยอดห้ามาเข้ามา ห้าพันเก้าร้อย มาอีก สามพัน อีกแล้ว เอา เอา หืม วาย หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โอ้โห จบแน่ๆ จบแล้วครับผม อย่างงี้ สามหมื่นหกพันหกร้อย บาทนะครับผม โอ้โห ของจริงว่ะ ของจริงว่ะ นะครับผม วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม อย่าลืมนะครับผม วันนี้มีกิจกรรมเหมือนเดิมนะครับผม ใครดูจบคลิปก็คงราบซับรับทราบกันดีนะครับผม บอกเลยว่าเข้ามาร่วมกันได้ทุกวันนะครับผม เรามีกิจกรรมแทบจะทุกวันเลยทีเดียว ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามช่องมีการปั่นสล็อตกันด้วยนะครับผม อย่าพลาดแต่แม้แต่คลิปเดียวนะผมบอกเลยว่าพลาดนี่คือพลาดแล้วพลาดเลยนะครับผม นะ ยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผม แล้วก็เช่นเคยนะครับผม ช่างสถาปัตย์ชอบต่อเติม แต่ว่าผมขอตัวไป เติมต่อ สวัสดีครับ